การ์ดทองคำแท่งหนึ่งกรัม งบไม่เกิน สองพันสามร้อย บาทค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังหาของขวัญในช่วงเทศกาลตรุษจีน วาเลนไทน์หรือไม่ว่าจะเทศกาลสำคัญอะไรต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะให้การ์ดทองคำเป็นของขวัญได้นะคะ ในราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะ อันนี้ทองคำแท่งน้ำหนักหนึ่งกรัมนะคะ ก็จะมีข้อความตรงนี้นะคะ เขียนว่าเป็นโกนะคะ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักหนึ่งกรัม แล้วก็มีข้อความอวยพรภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ เขียนว่า wishing you a pleasant life นะคะ ก็คือขอให้มีชีวิตที่เป็นสุขนั่นเองนะคะ หรือนะคะด้านหลังนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเขียนข้อความอวยพรต่างๆได้เลยนะคะ หรือให้เป็นของขวัญแฟนก็ได้นะคะ แล้วก็ลงชื่อตรงนี้ อันนี้เป็นทองคำแท้ซื้อขายจำนำได้นะคะ ได้ทุกร้านทั่วไทยเลยนะคะ ของเรานะคะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ โอนภายในวันนี้นะคะ ก่อน สิบโมงเช้าก็จัดส่งภายในวันเดียวกันเลยนะคะ จัดส่งของทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็จัดส่งนะคะ ถ้าร้านของเรานะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่จังหวัดอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ไกลเราก็มีจัดส่งไปรษณีย์มีประกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทองหายนะคะ เพราะว่าเราทำออนไลน์มากว่า ห้า ปีแล้วนะคะ ไม่เคยมีทองหายเลยนะคะ อีกอย่างนะคะ เรายังซื้อประกันป้องกันให้อีกด้วยนะคะ อีกชั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักเข้ามาคุยกันที่เพจห้างทองวิริยะ สองพันสอง มุกดาหารนะคะ หรือที่ Line แอดวิริยะ สองพันสอง ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ